ดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องเราสมายนะ วันนี้มีแขกสุดพิเศษเข้ามาเล่นกับเราด้วย ก็
ใช่ครับ
เออ มันจะเป็นช่อง พี ไอ William
ใช่
เออ ช่องติดตามเขา คนที่ติดตามเขามี เอฟ ซี ด้วยนะ ก็มีแค่เก้าคน
เอฟซี เอฟ ซี World of Tank
เอฟ ซี เวอร์แทงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเข้า map เลย เดี๋ยวผมหา map ก่อนนะ เหมือนจะลืมอะ map อะไรอะ
ไอ้ แมปมึงจะลืมเลยเหรอ
อ่ะไม่ใช่ map นี้ทุกคน
ไอ้ห่าแมปมึงเหลือ
ขอปรับ
แมปจะลืมไปด้วย
หมดกันนะทุกคน
ติดตามช่องโนสมาครับผม มีความฮาความปวดความชิบหายก็คือ
อันนี้ นี่ทุกคนผมจะมาให้ดูนะ
มา วันนี้จะคือสไตล์คาบวย คาบวยคาบวย
เอ้า เข้า map พิษเข้า map สายทั้งนั้นเลย สายเข้า map โน้ตเรา
เอาเอาไอวิน เฮ้ย เอาจริงดิ
ทุกคนก็เอ้ย เอ้า เอ้าผิด map ผิด map แล้วก่อนนะทุกคน
เฮีย ไอปิดมันยังปิดอีกโอ้ มาขอปิดไอ้แล้วว่าผมขอ ปิดอันนี้ก่อน
ทุกคนก็เดี๋ยวผมขอหา
เพื่อ
map ก่อนนะ มันหานานมาก เอ้า มันวุ่นวาย map ผมเยอะอะ
โอ้วันนี้ตอนกลางคืนแล้วนะผม มีสระหญ้าด้วยสระ ผมสร้างมาเมื่อกี้โคตรกระโปงเลย
ใครเข้า map โน้ตมา เข้ามาเลย
มา
นี่ทุกคนผมจะพาไปรับแขกผู้มีเกียรติกันนะ ทุกคนอยากเห็น skin เขาปะล่ะ
มาขอไปเอาออกก่อน
อ
ผมรับบทืเป็นเอ่ออดอฟเลอร์
ม ใครครับพูดเบาๆพูดเบามันจะอันนี้ อันนี้คือ
นี่ไงรถมาอยู่นี่ครับ นี่นี่มาละมาละ
อันนี้คือ โรงแรมเราหรือบ้านผมนั่นแหละ
โรงแรมอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ่ายน้องก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะไปขึ้นโบนแล้วนะ
น้องกำลัง เราจะไปรับ
ตอนนี้
ทุกคนขอขอ
กูอยู่หมวดปั๊ม
เวลา เวลาวิ่งไปก่อนนะ
อยู่ เจอแล้วไอวิน เจอได้ไงวะ
มานี่ทุกคน
เจอแล้ว
มานี่ เจ้าอ้วน
โอ้ยเจอเต็ม
ว้าวตามมา ว้าวอันนี้จะเป็น
เอออันนี้
สร้างแบบเอาชีวิตรอดแบบ real time เลยนะทุกคน
โอเคอันนี้เป็นแบบเรียลไทม์นะผม
ก็ไม่มีใครทำเลย
ซึ่ง ใครสร้างวะเนี่ย โคตรบัลละใหญ่เลยที่สุด สร้างกี่วันเนี่ย
วันเดียว
เออวันเดียว
สร้าง
ป้า วันเดียวเลยล่ะทำไมสร้างถึง
เออโรงแรมโรงแรม N N S นะทุกคน
เอ็ม เอส เอ็ม เอส
ยังไม่ได้ตกแต่งนะแล้วผมจะมาพาคุณพีไอวิลเลียนไปขุดแร่กัน เตรียมของก่อน
แรกที่หมด
ไปทุกคนผมจะพาไปดู
เฮ้ยประตู ประตูเลยวะ
ผมจะพาไปดูลิฟต์แบบลิฟต์ปกติใช่ไหมเวลาเขามีบ้านหลายๆชั้นเขาจะขึ้นบันไดไปไงแต่ผมขึ้นบันไดลิง
โน้ต โอ้โห
อันนี้มันจะไวกว่านะทุกคน
ไอโยโอ้โห
ผมจะพาไปขึ้นไปชั้นสามเพราะว่า
ลิฟย้อนยุค
ผมเก็บไอ้นี่ไว้ชั้นสามนี่เป็นเป็นเตียงผม
ว้าวนอนหลับดีกว่าเออไอแค่นอนชีวิต แล้วมันจะเปิดแล้วไอ้นี่มันเปิดได้เหรอ เตียง
เดี๋ยวเอาทอดไปด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเอาชีวิตรอดกัน กับพีไอวิลเลียมก่อนเนาะ
เฮ้ยเห็นหน้าตาเปล่า
เห็นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
มันสงครามโลกไงนั่นน่ะเป็นกัปตันด้วย
แป๊บนึง
คอยเป็นผู้นำ
ทุกคนเดี๋ยวจะไปขุดแร่กันเอาคุณพีไอเอาไปเลย ผมให้ pickaxe คุณ
อะไรวะ
แล้วก็ เดี๋ยวอาหารเราไปเอาข้างล่างกัน
โอเคอ้าวไหนวะเนี่ย
เนี่ย
<laughs> อ่าแล้วแล้วแล้ว
จะลงมาไหนกัน
ลงตรงนี้กันดีกว่า
ลงมาได้เหรอเราจะไป craft ผมจะไป craft pickaxe แล้วก็ไปขุดไอ้นี่กัน
มา ตอนแรกครับผมเราเออ รีบอะไรวะนั่นน่ะเวียนหัวที่หายเลย
แล้วคนนี้เป็นขวานแล้วก็ดาบแล้วก็เป็น pickaxe หิน
ไอที่เอฟ ซี รู้ว่าแพ้ครับผมก็คือตั้งใจจะรอเขาหนึ่ง โน้ตสร้างเหรอ
ใช่
ต้นไม้อ่ะ
ใช่ ปลูกเอง ใครอย่าไปเหยียบไม่ข้าวแล้วปลูกคืนไหมเนี่ย ไอห่า
พี่ไฟ อาร์ เอ พี จี
เอาเอา
เฮ้ยแกแกอะไรวะนั่นน่ะแกทำไมมันเยอะขนาดนั้นวะ
อย่าเอาออกนะอย่าขุดอย่าขุดหลุมนะไผ่แต่มันออกนะ ทุกคนเดี๋ยวก็ อาหารไม่มีเลยอ่ะ
พี่ไฟขุดหลุมแล้ว
ไอ้ใครวะ
นะ ออกไป เอา
รับความปวดหาเลย
ทุกคนดู ไม่น่าให้มันเข้ามาเล่นในแมปผมเลยอ่ะ
ไอ้มินนะ
ยาเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปไป
เออ
ไปฆ่าแกะกันฆ่าไก่กันทุกคน มันก็คงจะไม่มีความหมายอะไรละ
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
ฆ่าไก่แล้วไปทำไอ้นี่ทำสเต็กเนื้อไก่
สเต็กเนื้อไก่อา
ฆ่าแกะด้วยอ๋ออย่าอย่าอย่ากล้าอย่ากล้าอย่าฆ่าในนั้นอย่าฆ่าในนั้น
โอ้ยไก่
ฆ่าไก่ข้างนอกดิอย่าฆ่านะรำคาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีของเสกนิดนึงเสกของเสกเนี่ยจะทำให้ขนอ่ะขนเอาออก
ทุกคนเราจะไม่เสกนะเพราะว่ามันเป็น
โน้ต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 
real time นะ อะไร
ไอที่เป็นตัดขนได้มันจะขัดตัดขนได้นะไอเนี่ย
นะเออรู้แล้วเราเคยนี่แล้วเรามีกรรไกรอยู่
มันตัด โอ้แกไกลเลย
ทุกคนเราจะไป
กูจะขึ้นยังไงเนี่ยฮะมึงจะปิดบ้าอะไรอ่ะดู
เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปเผาอาหารกันนะทุกคน ต้องขึ้นลิฟต์ไม่งั้นมันช้า
หยิบกิน อ้าว อ้าว เฮ้ย
ฮะ
ไข่นี่เลยวะ
ไข่ไว้โยนโยนใส่ไอ้นั้นอะทุกคนนะผมจะไปเผาอาหารกันนะ
ไข่โดนโดนแกะนะ
ก็ part
จ๊ะ
part part นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะก็
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ก็แค่ไปขุดเหมือง
ขอไปเปิด
กี่นาทีแล้ววะเนี่ย
ขอไปเปิดออกแล้วกัน
โหห้านาทีโคตรไว
โอเคขอไปเปิดออกแล้วกัน
คนผมขอกินอาหารก่อนนะ ไข่อาหารมาเผาข้างบน มันจะมันจะมืดแล้วหรือเปล่า
โน้ต โน้ตต้องดูอะไรด้านซ้ายนี่
ฮะ
แย่เดินออกแล้ว
ฆ่าให้มันทั้งหมด
อ่ะขอจักรจีหน่อยสิ จักรจีไม่ได้
นี่ทุกคนเดี๋ยวก็คราวนี้เราจะไปขุดเหมืองกันนะ แต่ที่ทุกคนพูดแต่ที่บอกไปเมื่อกี้ แบบนี้ผมเล่นไปได้สักพักละก็แบบนี้ก็มันเป็นแมปที่แบบว่า ไฮอาหารเลื่อนรถหรือเปล่า
ถ้าใครดูพร้อมกับโน้ตสมายนะผมก็สามารถดูพร้อมกันได้นะผมที่โน้ตสมายกับกับช่องไทยนะผมเพราะว่ามีสองช่องทางนะผมเพราะว่า ของโน้ตนะผมมันจะมีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสุดเลย มาเดี๋ยวมันจะหามา
ทุกคนปะไปไปลงไอ้นี่กัน
มาเราจะมามาลงขุดเหมืองกันเลยดีกว่า
ใครลงไปลงไปเราเอาอาหารให้เอง
ขุดเหมืองเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเราเอาอาหารให้ก่อน
ขอดำหน้าก่อน เช็คดูว่ามันจะมีอะไรไหม ขอกูก่อน
ใครเอาอาหารไปใคร
หนึ่งคนหนึ่งเออไหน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  อยู่ตรงหน้าหน้าอยู่หน้าผม
เค เอฟ ซี เอาไป
อ่าไม่ได้พูด
เราจะไปขุดเหมืองกันนะคะนะก็
ใครปิดเนี่ยใช่ขุดเหมือง
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ
ไม่มีอะไรมากนะผมเพราะว่า
แค่เอ้ยเลิกไปเหยียบอ๋อ
ไม่ได้เหยียบ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาบอดที่ไงวะ
คนก็พานี้ก็เดี๋ยวจะไปขุดเหมืองกัน
อ่าวันนี้ผมจะมา
ไปหาเหมืองลงกันเลยไป
นี่ไงอยู่นี่โน้ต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 ข้างใน
อ้าว เหมืองมันตันแล้วลงไปแล้วเหมืองตันเหมืองตันเหมืองตันมันลงไปแล้ว
ข้าง ข้างในข้างในข้างใน นี่ไงข้างในอยู่นี่ไง
มันลงไปแล้วเหมืองตัน
เอา เฮ้ยโน้ตทำไมมาเร็วจังวะ เปิดไฟ
มันเหมืองตันลองลงไปดูแล้ว
ลองดูแล้วมันจะมองไม่เห็นมีไฟไหมวะ เฮ้ยโอ้โห
แล้วปรับไอ้นี่
มันนะมันนะเฮ้ยนี่ไง
ปรับความสว่าง ตัวนี้ทุกคนนะผมจะมาสอนพี่ไอวิลเลียมปรับ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปิดซะมืดเลย
ไม่ได้ปิดว่ะ
ทุกคนเห็นไหมพี่ไอวิลเลียมเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ ชี้ไหนวะ
ทุกคนปะมันเหมืองตันแต่ผมจะไปหาเหมืองอื่นมาลงกันเนาะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่แป๊บนึง
ก็ เหมือนตันนะ
หายใจก่อน ชึบ
เฮ้ยนี่ไงเจอเหมืองแล้วตรงนี้ออกมาข้างนอกเลย
ไหนวะ ไหนไหน
มองไม่เห็นนะทุกคนเมื่อกี้ก็เออตาถั่ว
ไหนวะ
ผมตาถั่วจัดจัด ดูนั้นมองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นนะมองว่าไม่เห็นเหมือนกันอ้าว
ตาถั่วเกิน
อ้าวชิหา
ลึกด้วยนะ
โอ้ยลึกด้วย
ใครลองโดดไปเลย ให้ให้เกียรติโดด
โอ้ยเชี่ย กินอ่ะกิน อร่อย
ทุกคนนะผมรวยเกินไงผมจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
เอาบล็อกอันนี้
โอ้ยอ้าวเชี่ยกูอยู่ข้างในอ้าวอยู่ข้างในแล้วมันเจอ อยู่ข้างบน เสียงว่ะ อยู่นี่นี่อันนี้ขุดเหมือน
part นี้มันก็จะ
นะ
จะมองบองนิดนึงนะเพราะว่า
เฮ้ยนี่ไงเอาเจอแล้ว
ถ้าเจออะไรอะ
สีดำเจอแล้ว
เจอถ่านโคโค่
เออใช่ จะขุดแล้วกันใช่ไหม
โคทาน ทุกคนไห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 น
กับกับกับตัน
เราจะไปหาเพชรกันนะ part นี้ก็ไปหาเพชรกัน
กับกัปตันเกสตาโปแฮ ถ้าชุดเนี่ย ผมได้มาจากไหนเหรอผมได้มาจาก ผมฝันว่าอยากจะเป็นเกสตาโปเนี่ย
ทุกคนก็
แต่
จะ
ความจริงคือ
ระหว่างนี้ก็จะได้ได้ยินเสียงบ่นของไผ่ตอน live stream นะ
ก็คือของเยอรมันใช่ไหมล่ะนาซี
ไม่มีอะไรมาก หมดละเจอเหล็กเจอเหล็กเจอแมงมุมเจอ spider ทุกคนอ้า
ส ไปเดอร์แมน เราจะช่วยให้เร็วๆเข้า
ไม่ทันละตายแล้ว
เอาตายแล้วเลย
ทุกคนขุดเหล็กก่อนผมจะเอาไปทำอาวุธ
ว่าอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่วะ
โหมีเหล็กแค่สองก้อนเอาเพื่อ
อ่าผมมีอะไรวะโคโค่ อยู่อันนึง
เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
เห็นปะ
ไฟมีดาบยังอ่ะ
ยังยังยัง
ไฟเอาขวานไปให้ขวานไปเอาไว้ตีนะอย่าไปขุดอะไรนะ
อ่าขวานทอผมชอบเลย very good
ผมจะไล่ไปฝั่งไหนกันดีอะฝั่งนี้ก็ได้
โอ้โห ขวานนี่นะมัน
ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะ
โคตรเจ๋งเลย
หรือจะให้คุณเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่ผมจะปกป้องคุณไผ่ใหญ่เองคุณมีหน้าที่ขุดแร่อย่างเดียวเข้าใจไหม
โอ้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจเด้อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะขอทางก่อน
โอ้โห
จะไปทางไหนทางล่างก่อนดีปะ
ไอเยอะโอ้ยจอยโน้ตอ่า
อุ้ยโทษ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 
มีอันนึงผมมีอันนึงผมมีอันนึง
เฮ้ยเฮ้ยกวดกวดกวดมันถล่ม คนก็พานี้มันก็จะบ้องบ้องหน่อย
ตอนนี้ผมน่าจะแผ่นดินไหวแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้ดิ
คนเข้าไปนะกัน
อ่า
คราวนี้ต้องหาเพชรให้เจอนะถ้าไม่เจอก็
เด็กสมอดิ้ง
ก็ก็ผิดหวัง
อ้าว อยู่ด้านหลังนี่นะ
ตันทุกคนลงข้างล่างกันให้ลงฝั่งนี้ไปก่อน
มาเราตาม ตามช่องทางหลักครับผมนั่นก็คือเอ้ยเดี๋ยวมีคนดูแล้ว
ใครอะ
คนหนึ่งใครไม่รู้
ใครดู
ใครไม่รู้ดูวิชาไหนไม่รู้
ก็ ทุกคนนี่เอาพายมานี่
เอาอยู่ไหน
อยู่นี่ไปไหนไปทำไมนอกถ้ำมานี่
เอานอกรอบทำไมป้า
มันมีเหมืองไปอีก
เออละละละ
วันนี้พานี้ถ้าหาเพชรไม่เจอก็ต้องเจอทองสักก้อน
กินคุกกี้ ไม่เจอของเอ้ย
เฮ้ยเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย
creeper เหรอ
ละ เวแล้วกู
ทุกคนเอ้ยไม่ใช่พายไปขุดเหล็กดีเอาไปทำอาวุธอะ
เออต้องเอาของค้าก่อนครับของครับแต่
ต้องขุดให้ไผ่ก็ได้ นะคะให้ไผ่เอง
เหลืออีกสี่ไอเนี้ยเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่ไอกล่อง ไม้อะไม้อะเหลืออีกสี่
เดี๋ยวก่อนแล้วน้องมีเพิ่มอีก
อู้หายใจไม่ออก
ทุกคนผมขุดเหล็กแล้วนะตอนเนี้ย
ขุดแล้วเฮ้ยเจอว่ะ เจออะไรไป
คนก็เฮ้ยจะไปเหมืองต่ออีกอะ
มันจะต่ออีกแล้ว
บอกเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวสองแล้ว
อะไรประมาณนี้ เฮ้ย
เรายังไม่ตาย
อะไรอะเขียวๆอะ
คืออะไรวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไร
ตาฝาดตาฝาดคิดว่า creeper อะไร
โน้ต อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันมันทะลุหากันได้เหรอ
นะ เออใช่มันเห็นดำๆอยู่
โอ้โห ขุดคุณได้เหล็กเลี่ยงนะคุณไผ่ คุณเฮ้ยเจลาวา
เออ
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อเอ้ยเจลาวาแล้ว
โอ้ my god
ไม่ได้ทำถังมาตักเลย
โอเค
ใครอย่าไปดูลาวานะถ้าตายก็คือ ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ
นี่ไง มีแผน จะเอา ไม้อะมาใส่ไว้ตรงไหน
ยาไผ่ดอกไม้มันจะดับดอกไม้ไฟมันจะไหม้ไม้อะ เราเป็นหินเท่านั้น อุ้ยพานอุ้ยเหล็กเยอะนะกี่ก้อนแล้วเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย
คนผมจะขุดเหล็กสักกี่ก้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางได้เปิดทางได้อยู่ เราจะปิดกั้นไอลาวาไว้ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เว้ยไฟไหม้เว้ยเอาจริงดิเอาจริงดิไอ้ห่า เออเอาจริงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเอ้ยออกมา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 
เอาจริง เอา อย่าได้
สมอ
เด็กสมอเด้งกูไม่ได้ฉลาดอะไรสักเท่าไหร่หรอกเออเองนะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอ แต่ผมพาแต่ผมเออมันมันซึ่งมันเอาขนแกะมาบังไฟด้วยนะ ฉลาดไหมล่ะทุกคน
เออ
แต่ผมขอไปรับมันก่อนเออพานี้จะลบจะยกเลิกแล้วนะผมจะไปสร้างบ้านไผ่กัน
เออยกเลิกไปเลยแม่ง
เขาเขาหาเขาหาแร่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
โน้ตคุณต่อเลยเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปนี่ไงไปไปไปที่บ้านอยู่
สร้างบ้านก่อนเอ้ยมันมืดแล้วอ่ะมันมืดแล้วอ่ะทุกคน
วิ่งแล้วไงเฮ้ย skeleton เวียนแล้วเวียนกู
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโน้ตเข้าบ้านโน้ต
วิ่ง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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว skeleton
มาเจอชื่อไผ่มาเจอชื่อไผ่อยู่
skeleton skeleton ตลาดมุสมอนบอนโดร เออโน้ตแกะหายแล้วนะ
มาเจอชื่อไผ่อยู่อะ เออแกะ
หลายตัวเลย
มันคงใจละ
โอ้
เออคืนนี้เดี๋ยวไปนอนกินก่อนนะดีนะมีเตียงสองอันน่ะ
คืนนี้ผม
ดูดิว่าใครจะไปขึ้นไวๆก่อนกัน ขึ้นบันได
<laughs>
<laughs> ไอ้ไว้ นอนกันทุกคนสเปาก่อนกดนอนแล้วก็กดออกอะไผ่
อ๋อ
เฮ้ยกี่
นอนดิ
มัน มันกี่อะไรแล้วเนี่ยสิบสี่นาทีแม่งโคตรเยอะเลย นอนกัน เอา
เอาตีตีตี เอาโน้ตสร้างเองเหรอ
เร็วๆสเปาย่างไผ่สเปาก่อนกดนอนแล้วก็กดออกอะ นอนแล้วก็กดออก แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ก่อนมันจะสปาให้โอเคนอนต่อแล้วก็นอนหลับไปเลย
หลับไป อืม
น่าพานี้ก็ กี่นาทีวะเนี่ย ทุกคนก็ เยอะนะ นอนดีไผ่
อืม
นอนอย่าเล่น เราจะไม่รับ มันนานเปลืองนะเนี่ย โอเคทุกคนเช้าแล้ว ว้าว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 
ไอ้ ไอ้นี่ เอ้าไอ้โน้ต
มันเกิดไหมที่เดิมได้เดี๋ยวคอยดูนะ
โอ้ย
กดเกิดดิแล้วกดเกิดดิ
เออเกิดอยู่นี่ไง
มาทุกคนไปทำไปทำบ้านให้นางไผ่กัน
เออ
ได้เหล็กมาสิบสามก้อนคงจะ คงจะทำอะไรได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ข้างบนอ่า
มันลงไปไหนอะ เออมันไปไวจังวะ สร้างบ้านให้ไผ่กันไผ่ตัดไม้ด้วย เดี๋ยวตัดไม้แถวนี้นะไปตัดไกลๆนะ
ตัน ไอเบลสเกลตัน
ไหน skeleton อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่เถอะอยู่ตรงข้างหลัง
skeleton น้องน้อง skeleton กากไผ่
เวแล้วกู
แค่ skeleton เอง
อู้นี้แหละอู้นี้แหละ
เป็นไงคนเอ้าใครทำ creeper ระเบิดตรงนี้
เอ้ย creeper มันมาระเบิดตรงนี้ไงบ้า
ทุกคนดู เบาๆเบาๆ
เย้ เย้
ทุกคน
เย้
เขาเป็นลมบ้าบอเขาเห่อหนังสือ
ไอ้สัสอะไรเลย
ผมขออุดรูอ่อน เอาทุกคนไปมาสร้างบ้าน
มา
ให้คุณไผ่กัน
โน้ต
part นี้
ตอนใหม่เลยดีกว่า
ตอนใหม่เหรอ
เอาใหม่เลย
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe
เพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับจะเจอ